เห็นเกิดเห็นดับเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าปัญญาเกิดญาณเกิด วิมุตติเกิด มันไม่เอาละแต่พอญาณมันเกิดมันไม่เอามันไม่เอาละมันไม่เอาอะไรเอาอะไรได้หรือมันจับอะไรไม่ได้ มันก็เป็นวิมุตติละที วิมุตติเกิดเมื่อมันไม่หยิบอะไรขึ้นมาอีก ก็เป็นนิพพานถ้ามันหยิบขึ้นมาอยู่ก็ไม่เป็นนิพพานทิ้งอันนี้มันก็หยิบมาด้านนั้นหยิบอะไรเลยหยิบฌานนั่นแหละที่มันหยิบไม่มีอะไร หยิบญาณหยิบฌานหยิบนิมิตหยิบเห็นนั่นเห็นดีรู้นั่นรู้ดีเป็นวิปัสสนูปกิเลสวิปัสสนูปกิเลสมันเป็นยังไงมันรู้ไม่มีประมาณรู้ไปหมดก็ยังเป็นวิปัสสนูปกิเลสมันติดรู้ญาณะรู้ไม่มีประมาณแต่รู้แท้ๆมันยังเป็นยังไงก็ยังเป็นอุปกิเลสแต่อุปกิเลสนี่มันดีตรงไหนดีตรงพอผ่านตรงนี้ไปมันก็สำเร็จมรรคผลทันที วิปัสสนูปกิเลสกิเลสเกิดจากวิปัสสนามันมากเกินไปมันทำมันเข่งเกินไปมันเก่งเกินไป สติก็ยังเป็นวิปัสสนูปกิเลสสติแท้ๆว่าของดีเนี่ย อุปทานะภวสติกาปักไคหะความเพียรอาถรรพ์ มันอาถรรพ์เกินไปมัน3 เดือนมันก็ไม่นอนได้นั่งสมาธินิ่งอยู่แจ้งจ้าอยู่นั่นแหละความเพียรมันอาถรรพ์เพียรรู้เพียรละอยู่นั่นแหละมันไม่ถดไม่ถอยหรอกพอสติกล้าก็จ้าอยู่นั่นแหละไม่มีอะไรเข้ามาแทรกมาแทรกได้เลย กิเลสน้อยกิเลสใหญ่กิเลสอะไรเข้ามาไม่ได้เลยสติมันแข็งเรียกว่าสติกล้าอุปทานะสติกล้าปักไคหะความเพียรอาถรรพ์ญาณะรู้ไว้มีปนาจ้ามันก็ปีติมันก็เกิดน้ำหูน้ำตาไหลอย่างใหญ่อย่างหลวงเลยปีติ ปัสสธิก็เป็นงบสงัดลงไปไม่มีอะไรเลยนั่นแหละ ก็ยังเป็นวิปัสสนูปกิเลสมันไม่ใช่อะไรง่ายๆเลยนะจะไปเป็นพระอรหันต์นี่โอ้ยจะเป็นพระเจ้าพระอรหันต์มันยากจริงๆเลยผ่านชั่วไปแล้วพันยังดี ผ่านชั่วก็คือผ่านอะไร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ผ่านกามคุณห้าไปเอามันจะติดดีอีกติดฌานติดญาณแล้วสุดท้ายไปติดอะไรความพอใจวิกันติแปลว่าความพอใจพอใจหมดเลยอุเบกขาก็ยังเป็นวิปัสสนูจะว่าอะไรล่ะมันละยุ่งมันจะยากไม่ใช่ธรรมดาจะว่าง่ายๆโอ้ยมันก็บ่ได้เลยโอ้มีอะไรมันขัดมันข้องมันคาอยู่บ้างบายกายกองอยู่ถ้าเราไม่ทำให้ละเอียดจริงๆจิตไม่ละเอียดจริงๆไม่มารู้ทันมันจริงๆนะ จิตหยาบๆมันไม่รู้ทันมันนะจบเลยแหละนี่สติบ่มีปัญญาบ่เกิดมันไม่ได้แล้วมันมืดไปหมดอนธการไปหมดแล้ว ต้องมีสติต้องมีปัญญาดิแล้วบ่รู้นะมันถึงจะไปได้นะ แต่อุเบกขาแท้ๆยังผิดสุดท้ายไปนี่กันตีความพอใจที่ตัวสุดท้ายเนี่ยทั้งหมดแต่ที่จริงถูกหมดทุกอย่างมันมาผิด ที่สุดคือความพอใจนี่แหละนี่มันพอใจในสิ่งเหล่านั้นแหละสิพอพอใจในสิ่งเหล่านั้นเลยผิดหมดเลยที่มีบานั่นญาณตัวรู้ก็พอใจในตัวรู้นะที่ โอภาสแสงสว่างไม่มีประมาณญาณะรู้ไม่มีประมาณ ปีติความอิ่มเอิบใจอย่างไม่มีประมาณ ปัสสธิความสงบสงัดอย่างไม่มีประมาณ สติกล้าไม่มีประมาณ ความเพียรอาถรรพ์ไม่มีประมาณ อุเบกขาวางเฉยไม่มีประมาณ แต่ตัวสุดท้ายนั่นแหละมันผิดตรงตัวสุดท้ายนิกันติที่ความพอใจพอพอใจในสิ่งเหล่านี้ มันก็เลยไม่เคลื่อนไปไหนเลยบัดนี้มันไม่เห็นอนิจจังทุกขังในสิ่งเหล่านี้ สุดท้ายก็มาลงอนิจจังทุกขังอันนี้เลยอนัตตานี่เลยดิมันไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาปุ๊บ มันเลยสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นวิปัสสนูปกิเลส ความพอใจไม่พอใจนั่นแหละมันผิดตรงความพอใจกับไม่พอใจ เพราะอะไรถึงพอใจไม่พอใจไม่เห็นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเลยพอใจ เห็นแต่มันเป็นของเที่ยง เห็นว่าเป็นความสุข เห็นว่าเป็นของเรานี่แหละทำไมมันถึงพอใจ พอใจเพราะเหตุอย่างนี้ทำไมถึงพอใจ พอใจเพราะเห็นว่ามันเที่ยง แล้วทำยังไงมันถึงจะละความพอใจนี่แบบก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงเสียสิ พิจารณาเห็นว่ามันเกิดระดับเกิดระดับที่อะไรเกิดมันก็ดับหมดอะไรเกิดมันก็ดับหมดให้เห็นอย่างนี้สิอะไรเกิดมันก็ดับหมดมันก็จบแล้วสิ